เนื่องจากแผนการเดินทางที่ตั้งเป้าหมายไว้ที่เขาเทวดาจังหวัดสุพรรณบุรีของผมนั้นล้มเหลวแบบไม่เป็นท่า จึงทำให้การเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางออกท่องเที่ยวด้วยแผนสำรองครับ โดยจุดหมายปลายทางของผมในทริปนี้นั่นก็คือน้ำตกวังก้านเหลือง อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ซึ่งมีระยะทางกว่า 100 กิโลเมตร โดยทริปนี้จะเป็นทริปแบบ 2 วัน 1 คืนครับ ผมได้ตั้งงบประมาณในการเดินทางของทริปนี้ไว้ที่ 500 บาท โดย 500 บาทนี้จะรวมทั้งค่าน้ำมันและค่าเสบียงอาหารของทริปทั้งหมดนะครับ และระหว่างทางผมก็ได้แวะที่วัดแห่งหนึ่งชื่อวัดถ้ำธรรมโอสถ เป็นสถานที่ที่ใช้ปฏิบัติธรรมและมีถ้ำที่มีอายุกว่า100 ปี และพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่บนยอดเขา ซึ่งเป็นจุดที่เห็นได้ชัดเมื่อเราขับรถผ่านเข้ามาครับ โดยภายในวัดจะมีบรรยากาศที่เงียบสงบและเย็นสบาย เหมาะกับการที่เราจะมานั่งปฏิบัติธรรมหรือนั่งสมาธิมากๆเลยครับ
นี่มันก็เป็นแม่ทาง ที่ทำที่สำหรับทำหวยอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ตอนที่ภาพนี้เป็นที่เราจะมาอยู่ที่ ไม่ยุงก็ไม่มี
ใช่ไม่มียุงเลยครับ
ยุง สบาย
มีค้างคาวไหมครับ
ค้างคาวเพิ่งจะมีมาตัวเล็กๆมี 3-4 ตัวเพราะว่าเรากำลังจะเปิดอยู่ตรงนู้น
ถ้ำนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
อันนี้มัน เห็นพระอาจารย์มัน100 กว่าปีแล้วนะ
100 กว่าปี
ครับผม
อ๋อ
ที่พระมาเจอถือศีลมาที่นี่ก่อนเก่าแต่เขามาอยู่ที่นี่แล้วเขาถวายที่แล้วก็มีพระมาปรากฏที่นี่ก็เริ่มทำวัดนี่แหละ
ครับ นี่ไปได้อีกใช่ไหมครับ
ไปได้ครับเดี๋ยวเราใส่รองเท้าไป
โอ้ อ๋อต้องใส่รองเท้าใช่ไหมผมขออนุญาตใส่รองเท้านะครับ
ครับผม ไปเลยไหมเพราะไม่ใส่รองเท้าไม่ได้เดี๋ยวมันเจ็บเท้าครับ
ครับ
อันนี้น้ำย้อยลงมาตรงนี้
เดี๋ยวเราไปข้างในครับ อ๋อ
เขาเอาอะไรทำเป็นน้ำมนต์เป็นน้ำที่มันย้อยลงมาเนี่ยเราต้องคลอง
อ๋อน้ำจะย้อยมาจากหินลงมาตรงนี้
อีลงมานี่มันมี2 อัน
แล้วก็ทำเป็นน้ำมนต์ตรงนี้
น้ำมนต์ตรงนี้
ลุงสมานที่เป็นไกด์พาผมเดินชมถ้ำได้บอกว่าถ้ำนี้มีอายุยาวนานกว่า100 ปี และประวัติได้กล่าวว่ามีพระสงฆ์รูปหนึ่งเข้ามาเจอถ้ำนี้และต่อมาได้ถูกสร้างขึ้นเป็นวัดโดยสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และเป็นสถานที่ที่อยู่คู่กับคนในชุมชนแห่งนี้มายาวนาน ทำมาเลย
ก็จากถ้ำมากว่าประมาณ800 เมตร
โอ้
เหมือนกันหมดเห็นไหม
ครับ สวยมากเดี๋ยวให้ดู
ตรงนี้เราถ่ายรูปเก็บไว้ได้เลย
โอเคครับตรงนี้จะเป็นถ้ำปู่ฤาษีนะครับ
ครับผม
สวยมาก
อันนี้ดูสีกะสีจีวร
การเดินทางของเรายังไม่จบแค่นี้ นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น สถานที่ต่อไปที่เราจะไปนั่นก็คือน้ำตกวังก้านเหลือง เป็นสถานที่หมายหลักของผม ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go! ตอนนี้เราอยู่ ระหว่างทางไปที่ สวนรุกขชาติ นะครับ วังก้านเหลือง ทีนี้ ประเด็นมันคือตอนนี้เวลา อยู่ที่ บ่าย 2:48 ถ้าไปอีกเนี่ยมันจะใช้เวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงถึง แต่ทีเนี้ยเมื่อกี้ดู Navigator แล้ว มันมีสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะครับ ชื่อว่าหาดเล็บยาวซึ่งอยู่ไม่ไกลจาก ตรงนี้เดินทางประมาณ 2-3 โลก็ถึงแล้ว ตอนนี้คิดว่า น่าจะแวะหาดเล็บยาวก่อน เพราะว่า พรุ่งนี้ยังมีเวลาอีกทั้งวันนะครับ ที่เราสามารถไปต่อข้างหน้าได้ แต่ วันนี้อาจจะต้อง แวะพักค้างแรมที่หาดเล็บยาวไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไงแล้วการเดินทางก็ไม่อยากให้มันเร่งรีบนะ เอาตามนี้แล้วกัน แวะที่นี่เลย โอเค วิถีนักเดินทางอะไรก็เกิดขึ้นได้ <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ หาดเล็บยาวนะครับ ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นหน้าเขื่อน ตรงนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมาก ทุ่งหญ้าเขียวขจี มีน้องวัวน้องควายกำลังเดินกินหญ้าอยู่ด้วย แล้วก็ตรงเนี้ยจุดเนี้ยมันเหมือนเป็นจุดที่รับลมมาจากน้ำในเขื่อนนะครับ ฝั่งด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะแพลนให้ดูว่า บรรยากาศมันดีขนาดไหน ต้องบอกเลยว่า ตัดสินใจถูกมากที่คิดแวะมาที่นี่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปต่อไปหาสถานที่ที่มัน ได้วิวดีๆเหมาะๆนะครับค้างแรมคืนนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำอาหารกินกัน <laughs> ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4:30 ละ เป็นการตัดสินใจที่ ดีมากๆนะครับ ที่แวะมากางเต็นท์ที่นี่ นะครับ ที่นี่ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ก็ คนมาปักเต็นท์เยอะมาก แล้วก็บรรยากาศที่นี่ดี ลมเย็นที่นี่ก็ แล้วแต่จุดประสงค์ครับ บางคนก็ผิดหวังจากความรัก บางคนก็ต้องการการพักผ่อน บางคน ออกมาหาความหมายของชีวิต บางคนก็มาถ่ายภาพเก็บบรรยากาศ ก็แล้วแต่จุดประสงค์ของใครหลายๆคนไม่เหมือนกันนะครับ ชีวิตเรามันก็อย่างนี้แหละครับ ต่างคนต่างความหมาย ต่างคนต่างสิ่งที่ต้องการ ไม่มีอะไรเหมือนกันสักอย่างครับ ส่วนตัวผมครับ ออกมาท่องเที่ยวเพื่อตามหาวิถีชีวิตของตัวเอง วิถีชีวิต ที่ตัวเองยังไม่ค้นพบว่าสุดท้ายแล้วตัวเองต้องการอะไรกันแน่ แต่การออกมาแบบนี้มันทำให้เรา มีสมาธิในการคิดแล้วก็อยู่กับตัวเองมากขึ้น ตรงนั้นมีคน เล่นพารามอเตอร์ด้วยครับ บินอยู่ด้านบนเห็นไหมฮะ อย่าหล่นมาตรงนี้นะ ใครจะรู้วันหนึ่งชีวิตเรามัน แน่นอน แต่ความแน่นอนก็อยู่บนความไม่แน่นอนเหมือนเดิม ไม่มีอะไรที่มันแน่นอนเสมอไป แล้วก็ไม่มีอะไรที่แบบจีรังยั่งยืนเสมอไปสำหรับชีวิต ขนาดผมเองก็ยังไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องได้ออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองเพื่อมาใช้ชีวิต แบบที่ตัวเองต้องการ มันก็เป็นอีกหนึ่งรสชาติชีวิตแบบหนึ่งนะครับ ที่ ทำให้ผมนั้น ต้องสู้แล้วก็ ต้องสร้างพลังใจให้กับตัวเองเพื่อ สู้แล้วก็ดิ้นรนต่อไปบนโลกแห่งความเป็นจริงนี้ แต่การที่เราได้ออกมาเที่ยวเนี่ย มันก็ ทำให้เราได้ปลดปล่อยแล้วก็ปล่อยวาง บางสิ่งบางอย่างลงไป ทำให้เรารู้สึกว่าแท้จริงแล้วมันอยู่ที่ใจเราต่างหาก ถ้าใจเราเข้มแข็งอะไรก็ผ่านไปได้เสมอ แต่ถ้าใจเราอ่อนแอ ทุกอย่างมันก็จะจมดิ่งสู่ความมืดมิด ผมมองว่า
ขอกาแฟสักแก้ว
เราคงจะต้อง ใช้ชีวิต กับความเป็นจริง นะฮะ แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยจิตวิญญาณของตัวเอง ครับ Freestyle Custom พี่ชื่อพี่อะไรนะ ผมขออีกรอบ
พี่เก่งครับ
ผมจะเป็นคนที่ต้องย้ำชื่อเสมอ กับใคร
อ๋อนี่นะ Freestyle Custom ชีวิตที่สปอร์ต ครับใช่
ระหว่างการเดินทางผมก็ได้พบกับมิตรภาพใหม่ พี่เก่งชายที่เดินทางออกมาท่องเที่ยวคนเดียวด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง ผมก็เลยถือโอกาสนี้ชวนพี่แกมานั่งจิบกาแฟด้วยกันซะหน่อย กลัวพี่แกเหงา จากนั้นบทสนทนาของคนที่เพิ่งรู้จักกันก็เริ่มต้นขึ้น
แล้วลัง
ผมกล้าพอด
ครับ แล้ว
ยอม คุณเคยเชื่อไหมว่าการออกมาเดินทางท่องเที่ยวหรือการค้นพบสถานที่ใหม่ๆที่ที่เราได้พบเจอกับมิตรภาพระหว่างทางมันอาจจะเป็นมิตรภาพแบบชั่วครั้งชั่วคราวแต่ไม่แน่คุณอาจจะได้เจอเพื่อนแท้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนและมันเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของวิถีนักเดินทางที่เราจะได้พบเจออยู่ทุกครั้งในการเดินทาง และเมนูอาหารของเย็นวันนี้ผมก็ได้ชวนพี่เก่งเข้ามาร่วมโต๊ะด้วยเป็นเมนูอาหารง่ายๆเหมาะสำหรับพ่อครัวภาคสนามมือใหม่อย่างผมซึ่งอาจจะดูเก้ๆกังๆไปบ้างตามแบบฉบับของนักเดินทาง
เมนูวันนี้นะครับก็จะเป็น เบคอนผัดซอสเทริยากินะครับ แล้วก็ คาร์โบไฮเดรตของเราก็จะเป็นมันต้มนะฮะ สำหรับวันนี้ ก็ตอนนี้ กำลังทอดเบคอนอยู่ครับ เราก็จะเอาน้ำมันจากเบคอนเนี่ย ไปทอดกับมันฝรั่งอีกรอบหนึ่งแต่เราต้องต้มมันฝรั่งให้สุกก่อนนะครับ โซนทาง เขื่อนนะครับ มีฝนตกลงมาไม่แน่ มันอาจจะพัดมาทางนี้ แต่ดูจากลมแล้ว ลมมาจากทางนู้น พัดไปทางนี้ ผมก็ภาวนาว่า ฝน จะไม่โดนเรา EP นี้ก็เป็น EP แรกนะครับ ที่ผมเอาเซตทำอาหารนะครับ ออกมา ทำข้างนอก ด้วยงบประมาณที่เราจำกัดนะครับ เราจะทำยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็ เหลือเงินในกระเป๋านะครับ อยู่แค่ 40 บาทนะครับ ก็ขอให้รอดจนถึงวันพรุ่งนี้แล้วก็กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ ไม่มีเหตุการณ์อะไร ไม่อยากมีคอนเทนต์ <laughs> ที่ง่าย ๆนะครับสำหรับใครที่มาแคมป์นะครับ แล้วไม่มีถุงขยะติดมา แล้วก็ เรากางเต็นท์ปักเต็นท์ทำอาหารแล้วมีเศษขยะเนี่ย ไม่รู้จะเก็บยังไงก็ อันนี้ ขวดน้ำมีประโยชน์มาก เราก็ใช้ มีดนะครับ ปาดปึ๊บปึ๊บ ปาดเสร็จปึ๊บแล้วก็จะมีช่อง พอมีช่องเนี่ย ช่องแบบนี้ แบบนี้เราก็สามารถที่จะเอาพวก เศษขยะเศษถุงอะไรอย่างเงี้ยครับ ยัดลงไปได้ ก็เป็นการ อนุรักษ์ สิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่อยากให้ธรรมชาติแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวมันสกปรกไปด้วยขยะมันไม่ค่อยน่าดูสักเท่าไหร่นะครับ ที่ที่สกปรกนะครับคนเขาก็ไม่อยากไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาเที่ยวที่นี่หรือว่าที่ไหนก็ตามแต่นะครับ พยายามรักษาความสะอาดแล้วก็ช่วยกันเก็บขยะนะครับที่ตัวเองนำมาด้วยนะครับฝากไปด้วยนะครับ เรามีแขกไม่ได้รับเชิญมาด้วยนะฮะ ว่าไงตัวเล็ก เป้า อ่ะ เร็ว มาเร็ว อ่ะโยนไปนะ เอ้า
ระหว่างที่เรากำลังทานอาหารฟ้าก็เริ่มมืดลง ค่ำคืนแห่งความสงบก็เริ่มมาเยือน
เราเคยมีความฝัน ที่จะขับรถไปต่างประเทศบ้างไหมแบบไกลๆอย่างเงี้ย
เคยคิดนะพี่ทุกวันนี้ก็ยังคิดอยู่ว่าตัวเองจะทำได้ไหมถ้าสมมุติว่า ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยรอบโลก
อืม
เคยคิดพี่แล้วก็เห็นตัวอย่างหลายคนนะทำผมก็อยากทำกับเขาบ้าง
แบบนี้แสดงว่าเราต้องมีไอดอลเนาะเป็นของตัวเรา
มี ผมดูพี่บอลนะ พี่บอลผมชอบมากเลยแกขับเวฟ แล้วแบบ ออกทั่วประเทศ แล้วก็ไปทั่วโลก
จริงๆจุดเริ่มต้นก็คือน่าจะต้องเก็บในประเทศไทยให้มากที่สุดก่อน
ใช่พี่
เป็นประสบการณ์ใช่ไหม
ใช่
พอได้ประสบการณ์จากประเทศไทยแล้วจึงค่อยๆไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ค่อยๆออกไปให้ไกลยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
ใช่ ใช่ จากประเทศสู่แบบ อารมณ์นะแบบอาเซียนออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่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 
เก็บแบบนี้แต่ผมว่า ของพวกเนี้ย มันน่าจะใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะแต่ผมเชื่อว่าถ้าทำไปแล้วแบบ ขับออกทริปไปแล้วก็ทำงานไปด้วยแบบว่า
อ่า
ไปขอเขาทำงานหรือว่าอันนี้คิดนะพี่
มันจะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากกว่า
ผมว่า work นะ
อ่าใช่
แล้วเราจะได้เห็นคุณค่าของการเดินทางมากขึ้นนะ
ใช่
ผมมีความสุขมากนะแบบเวลาขับรถออกมาออกเดินทาง ออกมาจากจุดที่เราเคยอยู่อย่างเงี้ยออกมาแบบ มันมีสมาธิที่แบบจดจ่อกับตัวเองโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นผมชอบตรงนี้แหละ
ถ้าถามเป็นสถานที่นะเดี๋ยวขอตอบเป็นจังหวัดก่อนดีกว่า จังหวัดที่ชอบไปมากที่สุดก็น่าจะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอน
อ๋อ
เหตุผลที่ชอบไปแม่ฮ่องสอนก็เพราะว่ามันเป็นจังหวัดที่เดินทางไปค่อนข้างจะยากนิดนึงถ้า ใจไม่รักล่าสุดรู้สึกว่าประทับใจ ดอยพุยโค
ดอยพุยโค
พุยโค เพราะว่าที่นั่นคนยังไปน้อย
อืม
ยังคงธรรมชาติอยู่แล้วก็ทะเลหมอกเนี่ยค่อนข้างจะ360ของแท้มันไม่เหมือน360ของคนนั้นของคนนี้ของคนนู้นมันเดินทางลำบากแล้วก็รถเล็กไม่สามารถไปได้มอไซค์ได้นะมอไซค์สามารถเดินทางไปได้
อืม ส่วน น่าไปแล้วเนี่ย
อ่า
นี่จุดประกายให้ผมอีกแล้วเนี่ย
อ่า
<laughs> ตอนนี้ผมก็อยู่ในเต็นท์แล้วนะครับ บรรยากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะเพราะว่าลมมันเปลี่ยนทิศนะครับไม่เหมือนตอนเย็นตอนเย็นนี้ต้องบอกว่าโคตรสบายเลยแต่ตอนนี้ก็ รู้สึกจะต้องถอดเสื้อนอนแล้วก็ใส่แต่กางเกงขาสั้นตัวเดียวนะครับถุงนอนที่เตรียมมาก็เอามาหนุนหัวเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ใส่นอนแน่นอน ก็ภาวนานะครับว่าให้ตัวเองหลับสนิทให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะต้องเดินทางอีกประมาณ30 กิโลนะครับไปที่น้ำตกวังก้านเหลืองนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ
เช้าวันใหม่มาพร้อมกับสายละอองฝนที่โปรยปลายลงมา มันก็เป็นอีกหนึ่งฟีลลิ่งของการนั่งดื่มกาแฟแบบชิลๆ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่เราไม่ต้องเร่งรีบอะไร ปลดปล่อยให้กายและใจให้มันไหลไปตามสายลมฝนของธรรมชาติ บอกเลยว่าได้อารมณ์แบบสุดๆ พี่เก่งแกบอกกับผมมาว่าประทับใจอาหารเช้าฝีมือผมมากๆ แกเล่ามาว่าแกกินมาม่ามาหลายวันแล้ว วันนี้ก็เลยขอฝากท้องไว้กับเชฟโออีกหนึ่งมื้อ โดยเมนูเช้านี้จะเป็นมันบดกับสเต็กหมูสูตรนักเดินทางครับ
ดีครับตอนเช้าๆของวันอาทิตย์นะครับ วันที่ฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ ก็ ตอนนี้ยังเดินทางออกไม่ได้นะครับก็รอให้ฝนเบาลงกว่านี้นิดนึง แต่บรรยากาศ feel นี้ก็ไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะจริงๆรู้สึกว่าแบบเป็นบรรยากาศที่แบบลมแรงพร้อมกับความชุ่มฉ่ำของเม็ดฝนนะครับละอองฝนนะครับกระแทกเข้ามาบางครั้งนะครับมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกนะว่า เรารู้สึกยังไงกับ การที่เราได้ออกมาสัมผัส กับ สิ่งพวกนี้นะครับธรรมชาติที่มันสร้างขึ้นมาเอง เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ความรู้สึกนี้มันคือความสุขหรือเปล่า แต่มันสามารถที่จะเติมเต็มพลังงานให้กับเราเยอะเลย หลายคนอาจจะมองว่ามันดูพิลึกพิลึกออกมาเที่ยวคนเดียวแต่ผมว่า ก็มีหลายคนนะที่ทำแบบผมที่เดินทางออกมาท่องเที่ยวคนเดียวแบบนี้ ผมว่ามันก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะการท่องเที่ยวแบบหลายคนหรือมีเพื่อนไปด้วยก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งซึ่ง มันเป็นบรรยากาศที่แตกต่างกันออกไป ความรู้สึกมันก็แตกต่างกันออกไปวันนี้คุณมาที่นี่คนเดียว คุณก็จะรู้สึก ฟีลอารมณ์ประมาณนี้แต่ถ้าครั้งไหนคุณ มีคนมาด้วยมีเพื่อนมีแฟนมีคนที่รักมาด้วย ทั้งๆที่เป็นสถานที่เดิมๆแต่ ความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ที่ได้มันกลับแตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้น มันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกระหว่างการเดินทางออกท่องเที่ยวแล้วก็การเดินทางค้นพบสิ่งใหม่ๆบนโลกใบนี้นะครับ ก็ การเดินทางครั้งนี้ก็ได้มิตรภาพเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับขอขอบคุณ ผู้ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นมิตรภาพใหม่ของผมนะครับ ในทริปนี้ ขอบคุณพี่เก่งมากๆครับที่สอนเทคนิคดีๆในการถ่ายรูปในการเก็บฟุตเทจภาพวิดีโอต่างๆนะครับ ซึ่ง เป็นมิตรภาพที่ เพิ่งผ่านพบมาเจอกันนะ แล้วก็ขอบคุณแกมากๆครับที่เอาโดรนมาบินให้นะฮะ พี่แกใจดีมากเลยครับแล้วผมก็ได้อะไรเยอะจาก พี่ชายคนนี้มากๆครับขอบคุณมากเลยครับ
ผมได้ร่ำลามิตรภาพใหม่ และได้เวลาออกเดินทางตามเส้นทางของตัวเองอีกครั้ง เพื่อมุ่งหน้าไปสู่จุดหมายที่ผมได้ตั้งไว้ตั้งแต่แรก
ตรงไปไปวังก้านเหลืองใช่ไหมครับ มากครับขอบคุณครับ น้องบอกว่าถ้าเราเดินข้ามสะพานไปด้านหน้านะครับด้านหน้าจะมีวัดเดี๋ยวเราลองเดินไปกันดู อุ้ยลื่น พระพุทธรูปองค์ใหญ่2องค์นะครับทางนี้แล้วก็ ทางนี้นะครับซ้ายและขวาเดี๋ยวผมจะ พาเข้าไปดูใกล้ๆมาทางนี้ ตอนนี้บรรยากาศก็ ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนนะครับแต่ตกไม่แรง ยังพอสามารถที่จะเดินแล้วก็เที่ยวได้อยู่นะครับ ดูองค์พระพุทธรูปครับองค์ใหญ่มากเลยครับ องค์ใหญ่มากครับแต่เข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นป่าครับ สุดยอด โอเคเดี๋ยวเราลองเดินตามทางไปอีกสักนิดนึงนะครับว่าเราจะเจออะไร
เป็นการออกทริปที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนที่ตกลงมาโดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลย แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาของนักเดินทางอย่างผม แต่มันกลายเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของการเดินทางท่องเที่ยวแบบเปียกๆที่ผมจะไม่มีวันลืมเลยครับ น้ำตกวังก้านเหลืองตั้งอยู่ที่เขตสวนรุกขชาติวังก้านเหลือง อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี เป็นน้ำตกที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนัก แต่ก็สวยงามไม่แพ้น้ำตกแห่งอื่นๆ และน้ำที่นี่ก็ใสมากๆ เพราะต้นน้ำที่นี่เป็นตาน้ำผุดขนาดใหญ่ จากใต้ดินที่ไหลผ่านหินผาลงมาเป็นชั้นๆ เป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ของสถานที่แห่งนี้
อันนี้เดี๋ยวเรา จะเคลื่อนทัพไปที่ ตาน้ำผุดนะครับ ป้าเขาบอกว่าเดินไปอีกประมาณ1 กิโล เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่า มันจะสวยแค่ไหนเพราะว่าป้าเขาบอกว่ามันเป็นวังใหญ่เลยเดิน เลาะริมทานน้ำไปนะครับ ค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็ทางค่อนข้างเล็กนะครับแต่ว่ายังเดินสะดวกอยู่นะครับ
ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้เลยว่าสุดท้ายแล้วเราจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้อีกนานแค่ไหน แต่สิ่งที่ผมค้นพบนั่นก็คือการที่เราใช้ชีวิตที่เป็นชีวิตของเราเอง ไม่ใช่ชีวิตที่มีบางสิ่งคอยมาควบคุมหรือกำหนดเส้นทางให้เรา เพราะชีวิตเป็นของเรา
ความสวยก็มาเยือนครับ ที่หนีบกล้องตกอยู่ตรงนี้เรียบร้อยเมื่อกี้ สุดท้ายก็ต้องได้เล่นน้ำที่นี่นะครับ ที่วังใหญ่ เป็นสถานที่ที่แบบต้องบอกว่า private มากๆเลยครับ ตอนนี้ จะมีอะไรบรรยากาศดีไปกว่าการ เล่นน้ำท่ามกลางสายฝนนะครับแต่ต้องบอกก่อนน้ำตรงนี้ไม่หนาวเลย ไม่เย็น ไม่อะไรเลยเหมือน พอลงมาแช่ในน้ำเนี่ยร่างกายเหมือนอบอุ่นกว่าที่เรา เดินตากฝนอีกนะครับ ตรงนี้จะเป็น เขาเรียกว่าวังใหญ่นะครับ ก็คือเป็น เหมือนตาน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ เดินจากน้ำตกก้านเหลืองมาอีกประมาณ 1.2 กิโลเมตร ก็จะมาถึงตรงนี้นะครับ ก็บรรยากาศก็ดีครับ คนแทบจะไม่มีครับ มีแค่น้อง2คนนะครับ ที่กำลังเล่นน้ำกันอยู่ นะแล้วก็มีอีกผมอีกคนนึงที่กำลังนั่งแช่น้ำอยู่ อารมณ์เหมือนแบบ เหมือนบ่อออนเซ็นที่ญี่ปุ่นเลยนะพูดจริงๆครับ มันได้กลิ่นไอของธรรมชาติมากๆครับตรงนี้ โอ้ยสบาย
ทริปนี้จะเป็นอีกหนึ่งการเดินทางที่บันทึกความทรงจำและเรื่องราวดีๆของผม มิตรภาพที่มาพร้อมสายฝน สายน้ำที่เย็นฉ่ำ เส้นทางของนักเดินทางอาจจะจบลง แต่เส้นทางใหม่ของนักเดินทางจะเริ่มต้นขึ้น